มันดีด้วยจ้ามันดีกับพ่อกับแม่เก็บไม่ได้จ้า สาวลำปางอันนี้ก็สาวลำปางอันนี้ก็หนุ่มลำปาง
เดี๋ยวออกมา มันสูง
นั่งได้แล้วลูกอุ้งอ่ะคัดซิตหนูนะรุดนะอย่าเอาสิ เดี๋ยวจะถุงหนู
Lättare att dra.
เฟียไปนั่งได้แล้วลูกนั่งได้ค่ะ พี่ไม่บอกแฟนก็ตี ก้อนหินก็ไม่พูดอะไรนะกุ้ง
มันสวยนะวันนั้นที่เขาเก็บมันตกใหม่ๆนั่นมันเขาเก็บมาใส่ใส่ออกสีฟ้าสวยสวย
เออ ใส่น้ำแดงบ้านเราเนาะ
ขาวสะอาดนะ เมื่อค้างอย่างว่าที่คุกว่าไข่มาค้างยัง
มันเล่น นี่ หน้าร้อนก็มาเดินเที่ยวตรงนี้ค่ะ
เอาอันนั้นมาตัดใหม่เอ๊ะ
หน้าหนาวก็มาเดินได้ยังไงเอาเลื่อยเหรอ
เลยมาตัดใหม่
ขากันแล้วกุ้ง
ที่มันคนละอ่อน เดี๋ยว
อาจจะมีเสียงหมาน้อยหน่อยนะคะ ทนฟังจ้าไปทางไหนกุ้งทางนี้เปล่า
ทางนี้สิ
ทางนี้ทางไหน
ที่ว่ามันมีเก้าอี้นั่งเหรอหรือไหนจะไปไหนเราจะไปไหน
มันนี้เนี่ย
เก้าอี้มันจะมี
มันไปพี่ว่ามันหิมะเยอะอะกลัวมัน
ตรงนี้นะ
อืมแกแกว่าไง
อืม
โกดันไหวอะไร แบบไหน อ๋อโอเค อืมเสียงนะ
ต้นไม้นี่สงสัยเป็นหลายพันปีอยู่สวย
คุณเดน ผู้ที่ว่าบัสตฟาเปลี่ยนแล้วนั่นผู้ข่าวสื่อนั่นแต่ว่าไปบ่ได้หิมะหลาย หิมะเยอะค่ะไปไม่ถึง มันเหนื่อย วันไหนหิมะละลายเกือบหมดแล้วถึงจะพามาดูอีกรอบนึงค่ะ อืม เขาก็เป็นห่วงแฟนของเขาเนาะน้องอะเนาะก็ถามแฟนเขาว่าเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างนี้แหละค่ะก็รักกันค่ะเมียฝรั่ง อ๋อ
Bara det.
<laughs> เด็กน้อยก็ชอบเห็นไหมคะเนี่ยมันก็มาเล่นข้างนอกเด็กๆเล่นมาเล่นข้างนอกเขาก็ชอบค่ะ โซเฟียอย่าเสียงดัง เฟียอย่าเสียงดังลูกไม่ดีนะคะ เนี่ยค่ะป่าเห็ดค่ะ เฟียเดี๋ยวป้าเข็มไม่ให้นอนกับไอเอมม่านะ เด็กน้อยพูดไม่ฟัง อันนี้กับปลาเห็ดนะจ๊ะ ที่แม่เข็มมาหาน่ะนะจ๊ะอันนี้ปลาเห็ด ข้างซ้ายข้างขวานะเราก็มาหาเห็ดค่ะ จะมีเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งหวาน แล้วก็เห็ดอะไรเนาะเนี่ย